ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม The Isle กันต่อนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาเล่น Legacy นะ ไม่ใช่ Evrima เอาจริงๆแล้วในความชอบของผมเนี่ย ผมจะชอบเล่น Legacy มากกว่า เพราะว่า Evrima เหมือนแบบอะไรมันจะไม่ค่อยสวยเท่า Legacy ใช่ไหม Legacy มันจะมีแนวแบบเป็นภูเขาหลายอย่างนะครับ ที่ผมชอบนะ อันนี้ความชอบส่วนตัว และก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเจ้า Diabloceratops นะครับ หรือว่าจะเรียกง่ายๆว่า Dibby นะครับ รูปร่างหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลย ส่วนประวัติของมันเนี่ย ผมก็เคยเล่าไปแล้วเนาะใช่ไหม ผมจำได้ว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือสำหรับเจ้า Diabloceratops ใน Evrima นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ และก็อันนี้ผมจะมาเล่นใน Legacy เพราะงั้นเคยทำคลิปมาแล้วประวัติมันผมจะไม่เล่าแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นการแต่งสีนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งเป็นเอาเป็นโทนสีส้มแล้วกัน สีส้มเดี๋ยว สีส้มเอาเป็น โอเค เฮ้ย อันนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ จะมาเป็นหน้าดำไม่ได้ ต้องมาเป็นหน้าส้มนะ อันนี้พอได้ โอเค ทีนี้เราก็เป็นสีดำครับ ลายตะข่ายสีดำ โอเค ทีนี้เราก็ไปผจญภัยในเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดิ อ๋อ อันนี้มันเปลี่ยน pattern เหรอ ไม่น่าใช่ ต้องมาเปลี่ยนโทนสีใหม่ เราต้องมาแต่งสีใหม่อะทุกคน เดี๋ยวผมจะแต่งสีเสร็จแล้วก็จะไปผจญภัยในเซิร์ฟเวอร์กันดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปช่วงเช้านะ ไม่รู้ว่าผู้เล่นจะเยอะไหม แต่ว่าสำหรับเกมนี้แล้วผมก็ว่ามันเหมาะสำหรับคนน้อยเวลาฟาร์ม และก็เวลาคนเยอะ ถ้าเราเล่นตัวที่จะล่าอะไรประมาณนี้เราค่อยมาเล่นตอนคนเยอะๆนะครับ ตอนเราโต แต่ว่าตอนฟาร์มเนี่ยผมแนะนำให้เล่นตอนคนน้อยๆนะ แล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟครับ หน้าตาของเราก็จะประมาณนี้เลย หน้าตาก็จะคล้ายกับ ตัวอะไรเอ่ย คล้ายกับ คางคกกึ่งหมูเด้งปะใช่ไหม ทำไมผมรู้สึกว่าหน้าตามันดูน่ารักกว่าไอเอฟลิมานะ หรือว่าผมคิดไปเอง เอ๊ะ ท่าเดินทำไมมันแปลกๆอ่ะ ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าท่าเดินในเอฟลิมามันเหมือนกันไหม เพราะว่าผมแทบไม่จับดิปปี้เลย ท่าเดินคล้ายๆกับมีอะไรมาคั่นตรงกลางระหว่างขาใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะครับ ตอนนี้เรายังตัวกระเปียกเลย เพราะว่าหญ้ายังสูงกว่าตัวเราเยอะ โอเค ทีนี้ตอนนี้เราก็มาเกิดตรงบึงนะครับ ตรงอเมซอน เดี๋ยวมาทดสอบเสียงร้องกันเลย อันนี้เป็นเสียงร้องที่1นะครับ เป็นเสียงประกาศ แล้วก็ต่อไปเป็นเสียง2 แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเสียง3 เสียง3เสียง3เป็นเสียงคู่นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเสียง4 แล้วก็เสียงต่อไปเป็นเสียง F ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเสียงของเจ้าดิปปี้ สำหรับเกมนี้ไม่ได้มีเสียงร้องเยอะเหมือน Path of Titans นะ ส่วนท่าโจมตีก็จะมีท่าเดียวก็คือท่าควิด ควิดเร็วซะด้วย ผมเคยเล่นอันโลและผมเคยมาแพ้ให้กับดิปปี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงสมัยทำคลิปของเกม The Isle แรกๆ วัยเจริญเติบโตของเราตอนนี้อยู่ที่ 67% ถ้า 100% เมื่อไหร่เราก็จะโตขึ้นอีกขั้นหนึ่ง และในระหว่างนั้นเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เพราะว่าตอนนี้คนก็น้อยในเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าอีกหน่อยผมคิดว่าคนน่าจะเริ่มเยอะนะ ถ้าคนเยอะเราก็จะเดินมั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าตายแล้วก็ เกิดใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่เลย จะเป็นแนวแบบเน้นใช้ชีวิตแบบสมจริงนะครับ ก็คือต้อง save ตัวเองอย่างดี ต้องเล่นแบบใจเย็น จะใจร้อนไม่ได้ ต่อไปเป้าหมายของเราก็คือหาพุ่มเบอร์รี่ สำหรับตัวกินพืชใน Legacy นะครับ ก็จะหากินเบอร์รี่อย่างเดียวนะ ไม่เหมือนเอฟดีมาที่จะหากิน มีทั้งเบอร์รี่ ทั้งอะไรนะ ทั้งหญ้าหลายอย่างหลากหลายชนิด แต่ว่าใน Legacy จะกินได้ชนิดเดียวเลยก็คือเบอร์รี่อย่างเดียว ผมจำได้ว่าผมเคยเห็นเบอร์รี่ที่สามารถกินได้ก็น่าจะอยู่บนเขาปะใช่ไหม เบอร์รี่ไม่ค่อยเห็นเกิดแถวริมน้ำนะ ถ้าตรงไหนมีน้ำตรงนั้นมีเบอร์รี่เนี่ยคือจะเป็นพื้นที่ที่แบบน่าฟาร์มมากเลยสำหรับกินพืช แทบจะเรียกว่าสวรรค์เลยก็ว่าได้นะ แต่ส่วนมากผมเท่าที่ผมเจอ ผมจะเจอเบอร์รี่อยู่บนเขาอะไม่ใกล้ริมน้ำเลยทีเดียว ผมชอบบรรยากาศเกมนี้มากเลย มัน สมจริงอะ และก็ชอบแนวการเล่น คล้ายๆกับว่าคนผู้เล่นเนี่ยต้องเล่นแบบใจเย็นๆ ใช้ชีวิตแบบจริงๆ เพราะว่าถ้าตุยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าตุยก็คือเริ่มใหม่หมดเลย AI ก็จะไม่เกิดนะ เพราะว่าเราเป็นกินพืช แต่ถ้าเป็นกินเนื้อเนี่ย เริ่มหิวทีไร AI ก็จะเริ่มเกิด ลายของเราก็ค่อนข้างสวยนะ ใช่ไหม ค่อนข้างแบบเตะตามากเลย และก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนฟ้ามืดนะครับ แล้วก็เราได้ยินเสียงน้ำ แต่จะอยู่เหมือนจะอยู่ข้างบนปะ เสียงน้ำไหลอะ เอ๊ะ จะขึ้นไปยังไงเนี่ย ผมพยายามหาทางขึ้นมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ยังไม่เจอ แต่จริงๆแล้วช่วงกลางคืนเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเดินเท่าไหร่นะ เผื่อเดินไปแล้วไปจ้าเอกับทีเล็กเนี่ยคือยังไงก็ไม่รอด โอกาสรอดนี่เป็นศูนย์เลยอะถ้าเจอทีเล็ก เหมือนกินพืชจะไม่มีบูทด้วยนะ จะไม่สามารถย่อได้ และดมกลิ่นไม่ได้ด้วย จะใช้ชีวิตแบบ จะบอกว่ายากกว่ากินเนื้อไหม ก็ไม่เชิง ง่ายไหม ก็ไม่เชิงนะ เดี๋ยวนะ เราจะลงแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ลงไปขาหักแน่ มันจะต้องมีทางที่ดีดิ นี่ไง ทางลง น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ ใช่ไหม นี่ไง มีทางลงแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไง มีเบอร์รี่ด้วย มีพุ่มไม้ให้กินได้ด้วย มีพุ่มเบอร์รี่ โอ้โห มีทั้งน้ำไหลลำธารครับ แล้วก็มีเบอร์รี่ด้วย สวรรค์ชัดๆเลยพื้นที่ตรงนี้ ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะ นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว ผมวิ่งหาพุ่มเบอร์รี่มานานแล้วนะ แต่ยังไม่เจอ โอเค ถ้างั้นเราจะกินให้อิ่ม เสียงฟ้าร้องโคตรดังเลย เล่นซะผมแบบตกใจเลยนึกว่ามีตัวอะไรมาร้องแถวนี้ อันนี้ผมก็มาใช้ชีวิตใน Legacy เนาะ หลังจากนี้ผมก็น่าจะทำคลิปของ Legacy อย่างเดียวนะ คิดว่านะ เพราะว่าแบบ เอฟดีมาไม่ค่อยใช่แนวผมเท่าไหร่อะ มันมี skill หลากหลายเกิน แล้วก็เหมือนจะใช้ไม่ค่อยเป็นด้วย เล่นเอฟดีมาทีใดผมหิวตายทุกทีอะ <laughs> แต่มาเล่น Legacy เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตได้ง่ายกว่านะครับ ค่าเติบโตของเราอยู่ที่ 73% ตอนนี้ ฟ้าก็เริ่มเช้าเลยนะ แต่ว่าถ้าในมุมมองจอแบบคนดูเนี่ยก็อาจจะมืดนะครับ เพราะงั้นผมจะเปิด Night Vision ไปสักพักหนึ่ง สำหรับเกมนี้เนี่ยผมไม่เน้นใช้ชีวิตตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่ากลางคืนมันอันตราย อย่างเช่นของ Legacy กลางคืนเนี่ยมันจะมุมมองแบบระยะสั้นมากเลย เผื่อวิ่งไปแล้วไปชนกับทีเล็กหรือว่าจิกเก้นโนขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ไม่รอด โอเคถ้างั้นตอนนี้เรามาเจอสวรรค์แล้วผมก็จะนอนฟาร์มไปสักพักนะครับพื้นที่ตรงนี้จนกว่าเราจะโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะ เราถึงจะเดินทางตามหาฝูง ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่อีกหน่อยเดี๋ยวคนก็เยอะนะครับเราก็น่าจะเจอฝูงอยู่ถ้าเราตามหา และก็ตอนนี้เราก็ใช้เวลาประมาณคืน2คืนไปเลยนะครับ ก็ถือว่ากลางคืนเป็นกลางคืนที่ยาวนานมากเลย เหมือนตัวเราเองก็เริ่มจะโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมมาให้ดูหลอดค่าเติบโตนะครับเหมือนจะ 100% เรียบร้อย โอเค นี่ไง 100% แล้วเราสามารถเปลี่ยนขั้นได้แล้วนะเพื่อที่จะมาโตเป็นขั้นนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปอีกดิ เอาตรงนี้แหละโอเค ถ้างั้นทุกคนก็พร้อมดูยังผมจะปลดล็อกค่าเติบโตอีกขั้นแล้วนะ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงปึ๊บ นี่ไงเขาของเราก็จะเริ่มยาวขึ้น การโตของเราก็จะอยู่ขั้นนี้นะครับตัวก็น่าจะพอๆกับสไตล์ลาโค หรือไม่ก็อัลเบอร์ต้านะครับ เสียงเดินของเราก็จะเริ่มแบบเสียงดังมากขึ้นค่าเติบโตอยู่ที่ 70% แล้วก็ speed ของเราจะอยู่ที่ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและก็จะมี damage อยู่ที่ 175 ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ 1 ตันครับ 1.650 1.6 ตันครับน้ำหนักของเรา แต่ผมรู้สึกว่าดิปปี้มันกินพืชแบบกินจุมากเลย แต่ว่ากินน้ำเนี่ยกินเร็วๆ ถ้างั้นก่อนที่เราจะไปจากพื้นที่ตรงนี้เราก็จะกินเบอร์รี่ให้หนำใจแล้วก็กินน้ำให้หนำใจนะ เพราะยังไงเราจะอยู่พื้นที่ตรงนี้ตลอดก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนเบื่อใช่ไหมแล้วก็อย่างที่ผมพูดไว้นะครับผมจะไปตามหาฝูงกินพืช เซิร์ฟนี้เนี่ยก็จะมีกฎนะ กินเนื้อเนี่ยกินพืชจะไม่สามารถเปิดกินเนื้อได้แต่ว่า กินพืชก็จะอยู่ร่วมกันได้แต่ไม่สามารถช่วยกันได้นะครับถ้าเป็นคนละฝูงถ้าเป็นคนละสายพันธุ์ เราจะไปทางไหนดี ไปทางนู้น หรือว่าจะ ขึ้นเหนือ ระหว่างเหนือกับใต้ทิศตะวันตกกับทิศตะวันออก ถ้างั้นเดี๋ยวผมลงใต้แล้วกัน ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่แบบ น่าจะมีกินพืชนะใช่ไหม อันนี้เดานะ เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มี แผนที่ของแมปนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งลงไปข้างล่างเป็นเส้นทางที่เรา เดินทางมาครับเป็นพื้นที่ที่เราจากมานั่นเองนะ เพราะว่าข้างล่างเราก็น่าจะเป็นอเมซอนแต่ไม่รู้ว่าเราเดินมาไกลแค่ไหนอะ ตอนนี้เสียงวิ่งของเราก็ดังขึ้นมากเลย ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คนก็60กว่าคนเลยถือว่าเริ่มเยอะละ เสียงเท้าเริ่มดัง ถ้าเจอพวกอัลโลเนี่ยเราก็รอดยากนะครับ แต่ว่าถ้าเจอคาโน่เราก็สามารถสู้ได้นะ คาโน่หรือว่าพวกยูทาแรปเตอร์อะไรพวกนี้ ตอนนี้ชีวิตของเราก็สามารถแบบ save ได้แล้ว เราสามารถเอาชีวิตรอดได้ดีแล้ว ตัวเราใหญ่แล้ว จะเจอฝูงกินพืชตรงไหนนะ ถ้าโชคไม่ดีเนี่ยก็น่าจะไปเจอฝูงกินเนื้อซะก่อน แต่ว่าเซิร์ฟนี้ไม่สามารถมีแพ็กกันได้นะครับ ก็คือคนละสายพันธุ์ไม่สามารถช่วยกันได้ แล้วก็อเมซอนก็จะอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะ เป็นพื้นที่ที่เราจากมานะครับ ตอนนี้เราหวนกลับมาที่เดิม เพราะยังไงเป้าหมายของเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม เราจะไปฝั่งนู้นเพื่อตามหาฝูง แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรแบบระหว่างทางไหม ตอนนี้ผมก็ยังจับเสียงไม่ได้นะ ถ้ามีเสียงร้องแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงร้องกินพืชกินเนื้อมันเป็นยังไงบ้าง ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เสียงบ่อน้ำพุ เสียงน้ำพุนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีเสียงตัวอื่นร้องด้วย นั่นมันเสียงตัวอะไรทีนี้ อยู่ข้างหน้าเราเลย น้ำพุอยู่ขวามือนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีตัวอื่นอยู่ข้างหน้าเรา แต่ไม่รู้ตัวอะไร ยังมองไม่เห็นเลย ขอให้โชคดีเป็นกินพืชไป หวังว่าจะไม่ใช่กินเนื้อนะ ถ้าเป็นกินเนื้อเนี่ยเราต้องวิ่งนะ จริงๆแล้วผมก็อยากจะร้องตอบกลับนะ แต่ว่ามัน สำหรับเกมนี้เนี่ย ถ้าเราร้องตอบกลับไป สมมติว่ามันเป็น พวกกินเนื้อตัวใหญ่เนี่ย เราไม่น่ารอดอะ ตัวอะไรเอ่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงเท้า แล้วก็ยังไม่ได้ยิน ยังไม่เห็นตัวอีก หรือว่ามันจะได้ยินเสียงเท้าเราปะ ถ้ามันได้ยินเสียงเรา เราก็น่าจะได้ยินเสียงมันด้วยดิ ใช่ไหม ตัวอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลย ผมจะตามเสียงไปดีไหม เพราะว่าเสียงมันอยู่ขวามือนิดหน่อยเมื่อกี้ มันร้องครั้งเดียวเองอะ ทำให้เราจับทางยากมากเลย นั่นมันตัวอะไรไม่รู้อะ ผมว่ามันคล้ายกับกินพืชอยู่นะ เสียงเมื่อกี้ ใช่ไหม คล้ายกับเสียงไทยหรือไม่ก็พาราซออะไรพวกนี้ แต่เสียงพาราซอไม่น่าใช่อะ คล้ายเสียงไทยมากกว่า ตอนนี้เหมือนฟ้าจะเริ่มมืดแล้ว ถ้าจะให้เราเดินตามใครไปแบบโดยไม่เห็นตัวเนี่ยก็น่าจะลำบากนะ เสี่ยงอันตรายมากเลย มันร้องแค่ครั้งเดียวทุกคน เนี่ยยังมองไม่เห็นตัวเลย อ๋อนั่นไง ร้องอีกแล้ว ฮะ เสียงคล้าย raptor ปะ ใช่ไหม ใช่ raptor ไหม ผมว่าผมไม่ตามดีกว่า น่าจะไม่ต่ำกว่า2น่าจะเสียงตัวแรกที่เราได้ยิน ผมคิดว่าน่าจะเป็นไทหรือเปล่า แต่ว่าเสียงเมื่อกี้มันเหมือน raptor มากเลย ถ้าตามไปเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบโดนล่าแน่นอน ถ้าเป็น raptor ประมาณ 4-5 ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าผมน่าจะโดน และฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้วตอนนี้ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการเดินนะ เพราะว่าแบบอันตรายมากเลย ถ้าไปจ้าเอทีเล็กก็น่าจะไม่รอด โอเค เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งพัก แล้วก็ไปตามหาเบอร์รี่กิน เพื่อใช้ชีวิตให้อยู่รอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นช่วงกลางคืน ผมก็ไม่เหมาะที่จะเดินเลย ผมจะรอให้เช้าค่อยเข้ามาใหม่แล้วกัน แล้วก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปกันเพียงแค่นี้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ